สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับดีๆในการละลายหมูแช่แข็งให้นุ่มไวหลุดล่อนออกจากกันได้ภายใน สี่สิบ นาทีมาฝากกันนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะ นี่นะคะวันนี้พี่ขวดแช่ซี่โครงหมูไว้ในช่องฟรีซนะคะ เวลาเราจะนำออกมาทำอาหารนานมากนะคะ บางทีวางไว้ครึ่งวันยังไม่อยากจะหลุดออกจากกัน วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ นุ่มไวภายใน สี่สิบ นาทีนะคะ แกะหลุดล่อนออกมาได้ง่ายๆเลย ก็คือให้เราหาภาชนะที่เป็นสเตนเลสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรานำซี่โครงหมู หรือจริงๆแล้วจะเป็นหมูส่วนอื่นก็ได้วางลงไปได้เลยนะคะ พยายามให้ผิวสัมผัสของหมูเขาเนี่ยสัมผัสกับภาชนะสเตนเลสให้มากที่สุด ถ้าเกิดว่าเรามีเวลานะคะ ก็มาพลิกกลับเขาทุกๆ ห้า นาที สิบ นาทีก็ได้นะคะ นี่ค่ะผ่านมาครึ่งชั่วโมง จะเห็นว่าซี่โครงหมูหลุดล่อนออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ได้เลยนะคะ วิธีนี้สะดวกมากๆค่ะใครแช่สามชั้น แช่หมูสับ ต้องการทำให้หลุดล่อนหรือว่านุ่มแบบนี้เร็วๆนะคะ ให้มาใส่ภาชนะสเตนเลสแบบนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่ครึ่งชั่วโมง ก็สามารถแกะออกมาได้แล้ว เพียงแต่ว่าด้านที่อยู่ในในที่เขาสัมผัสกับตัวภาชนะสเตนเลสอาจจะยังไม่หลุดนะคะ ก็คือตรงไหนที่เขายังไม่หลุดออกจากกันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็วางให้เขาสัมผัสกับภาชนะสเตนเลสแบบนี้ไปอีกอย่างวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ขวดก็จะวางพักไว้อีกสัก สิบ นาที เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ทั้งหมดเวลาที่พี่ขวดวางไว้นะคะ ก็คือ สี่สิบ นาทีค่ะ จะเห็นว่าตัวซี่โครงหมูนะคะ สามารถหลุดล่อนออกมาแบบนี้ได้เลยเป็นชิ้นๆ พร้อมทำอาหารนะคะ บางทีเรากลับมาจากทำงาน ลืมเอาหมูลงมาจากช่องฟรีซนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ ระหว่าง สี่สิบ นาทีเราก็ไปทำอย่างอื่น หุงข้าวทำความสะอาดบ้านกลับมาซี่โครงหมูก็จะหลุดล่อนออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆสะดวกสุดๆ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก่อนที่พี่ขวดจะไปทำอาหาร พี่ขวดก็จะมีเคล็ดลับในการล้างซี่โครงหมูให้สะอาดมาฝากกันด้วยค่ะ นี่นะคะก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าอันนี้เลยนะคะ สักหนึ่งน้ำก่อนนะคะ พอล้างทำความสะอาดได้หนึ่งน้ำแล้วก็เทน้ำออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราใช้เกลือนะคะ จะเป็นเกลือที่เราทำอาหารนี่ก็ได้ วันนี้หมูครึ่งกิโลเราก็จะใช้ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ บีบนวดนวดขยำขยำเข้าไปแบบนี้เลย เกลือจะทำให้ซี่โครงหมูของเราสะอาดมากๆ ถ้าเรานำไปต้มน้ำซุปก็จะใสมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำแบบนี้สักสองน้ำ ไม่ต้องกังวลว่าซี่โครงหมูจะเค็มนะคะ เพราะเราล้างทำความสะอาดออกไปเรียบร้อย นี่ค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ได้แล้วซี่โครงหมูพร้อมทำกับข้าวนะคะ นำออกมาจากช่องฟรีซไม่เกิน สี่สิบ นาทีด้วยภาชนะสเตนเลส เราก็จะได้ซี่โครงหมูแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ